รถซิ่งขับ สี่ ที่คนญี่ปุ่นใช้กันมากที่สุด Subaru wrx i-Sight ครับ All Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับของแต่งล้านกว่าบาทเลยนะครับผม ซึ่งมี hood รองรับครับ ระบายความร้อนของเครื่องยนต์ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นของแบรนด์ Aero โฟร์ ครับก็ชุด part รอบคันเนี่ย part Aero โฟร์ เหมือนกันครับ แบรนด์แท้แบรนด์ดังจากอเมริกาเลยครับผม ไฟหน้าครับโฉบเฉี่ยวครับ เป็น แอล อี ดี ตัว C ครับผมมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ครับผมของรถครับผม มีชุดระบายความร้อนครับจากล้อระบายออกด้านข้างครับ มากับล้อ Advance จี ที ครับผมอขอบ สิบเก้า ครับ ยัดรัดด้วยยางมิชลินครับชุดเบรกครับ เป็น Brembo หน้า หก pot ครับผม มากับจาน Brembo เช่นกันครับ ด้านหน้า สามแปดศูนย์ ข้างหลัง สามหกศูนย์ ครับ และเบรกด้านหลังเป็น สี่ pot ครับผม ได้เสริมสมรรถภาพครับ เป็นโช้คช่วงล่างครับ อาร์ เอส อาร์ Base I ครับ ตัวท็อปเลยครับผม มาพร้อมกับชุดปีกนกต่างๆครับ จากคุสโกะครับ แล้วก็มีบูชต่างๆครับ จาก sti ครับผมครับ การออกแบบเส้นสายครับ ได้แรงบันดาลใจครับจาก ดับเบิลยู อาร์ ซี ครับ ตัวแข่งของเขาครับนะครับเส้นสายโป่งออกมาถนนบึกบึนจุใจเลยครับ เอาอยู่ทุกโค้งครับ สกูปหลังคาครับจาก Aero โฟร์ ครับ ปีกท้ายครับจาก sti อีกเช่นกันครับ ducktail ครับจาก Aero โฟร์ เช่นกันครับ เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี ครับ แต่มีลูกเล่นนะครับ จะเป็นเหมือนคริสตัลแตกๆครับ จริงๆ มันเขาออกแบบมาครับ ในธีมคอนเซปต์ของลาวาครับ มาดูขุมกำลังของนักเลงขับสี่กันครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับอ่ามาจากโรงงานแล้วพัฒนาเรียบร้อยแล้วครับผม แรงม้าก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าครับผม รอบเรียกแรงม้าเนี่ยมาตั้งแต่ สองพัน รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบครับทำเครื่องยนต์ต่างๆครับ เป็นของ Öhlins ครับ ยกชุดครับ แบรนด์ดังจากอเมริกาครับ เข้าร่วม ไอ ดี อี ที เอส แล้วก็คันนี้ได้ทำการย้ายอินเตอร์ครับของ อี ที เอส มาไว้ด้านหน้าเพื่อรับลมได้ดีกว่า มี oil เกียร์ด้วยนะครับคันนี้ รองรับเพิ่มกำลังแรงม้าครับในรูปแบบของ stage สองแล้วนะครับผมครับตัวถังครับเป็นเดิมๆเลยนะครับผม mark เมิร์กจากโรงงานการเชื่อมอะไรครับจากโรงงานเลยคันหน้าค้ำโช้คครับจาก sti ครับผมของแพงเลยนะครับผมในส่วนของภายในกันครับผม Kevlar ครับจาก เอ ซิด Japan ครับผมชุดเบาะครับเป็น Recaro ซี เอส ครับผมมูลค่าแสนแล้วครับผมมาพร้อมกับรางครับเป็นรางแท้ครับจัดมาให้เลยครับจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วครับดูอุณหภูมิ Water Temp Oil Temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์การใช้คันเร่งได้ครับผมมาทั้งคันครับผมเห็นไหมครับคาร์บอนแท้งานสวยเลยครับผมก็หัวเกียร์จาก sti ครับผมระบบเกียร์นี้มันทำงานเร็วขึ้นครับจากเกียร์ ซี วี ที ปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ Subaru ถ้าเคลมไว้การปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็จะแบบมาตั้งแต่ สองพัน รอบเลยครับผมคันนี้ปรับเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทีเดียวสามารถกดปุ่มโหมดการขับขี่จากที่พวงมาลัยได้เลยนะครับสปอร์ตครับผมก็ Sport Plus ครับจากนั้นก็จะเป็นโหมดธรรมดาครับผมและดูไมล์คันนี้ครับผม ไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลเองครับผมดูเลยครับเบาะหลังใหม่มากครับได้ไม่มีขาดเลยครับไม่มีขุยเลย เนียบเลยครับผมตอนหลังครับผู้โดยสารด้านหลังจะไม่ร้อนครับรถซิ่งคันนี้เพิ่มลำโพงจาก Prism ขึ้นมาอีกครับผมสองจุดนะครับผมเปิดตัวมาที่สามล้านสี่แสนเลยนะครับตอนนี้ครับไม้คุณจับจองที่สองล้านแปดแสนแปดหมื่นบาทครับกับของแต่งแน่นๆร่วมล้านไม่ต้องเอาไปแต่งแล้วครับผมถ้าใครสนใจครับติดต่อได้ที่ G สามสิบห้า garage ครับผมถ้าท่านชอบครับฝากกดไลค์กันกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม